วนนึงะะคะแต่ว่าลูกค้าสนใจสนใจเครื่องคันนี้คันอาบานเย็นนะคะพารุ้นก,กันว่าวันนี้เราจะได้ตัดไหมค่านเนี่ยละ่ละจ้ะที่พ่อค่าแต่ปัานมาัน <c oughs> ไ,ไปบอกขเขาให้เราก็ได้บริดดการก็ แว่าจะทำเป็นที่ตากผ้านะคะพอนี่แดดออกแล้วก็เลยตากข้างนอกมาด,ดูการทำงานของเครื่องยนต์นะคะในส่วนของเครื่องยนต์เราก็รับประกันเช่นเคยนะคะรับประกันน้ำดัน กลองเย็นตอนนี้มีปังลมด้วยนะคะลูกค้าเห็นว่าลูกค้ามาจากเอำเภอเกษตรวิสัยจ,จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แต่ว่าภายนอกมันยังไงอะสีมันแตกสีมันแตกแล้วก็มันยังไงอะเขาเรียกยังไงอะสีแตกไรเงาแล้วก็ทรงมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยโดนตาเท่าไหร่เพราภายในนี่คือเคสะอาดจ้าแล้วก็สวยมากในรถคันนี้ มีขา,ขาควายปกตินี่ทักขาควายถ้าถ้าไม่หักอย่างนี้เราขายตัวละหนะ้าร้อยนะคะมีลูกค้าทักมาถามเยอะมากทางเพจว่าขาควายมีไหมขาวคฟามีไหมตันนี้ก็หกักตัวนี้เป็น ดูทรงแล้วน่าจะได้ตัดนะคะคันนี้ตอนนี้เครื่องฮ e ีโน่ i700 ที่ร้านของเราก็จะมีเดี๋ยวนะถ้าตัดตัวนี้ไปอีกตัวนึงก็จะเหลือหนึ่ตัวก็สองตัวก็จะเหลือสองตัวนะคะสองตัวนี่คือมีเอกสารใบคุมเครื่องทั้งทั้งสองตัวเลยนะคะ คันนี้ชุดเครื่องเสียงนี่จัดเต็มเลยมา okay. ดูว่าเขาจะตกลงกันได้ไหมแต่ว่าทรงทรงคือแล้วทรงคือแล้วทรงคือได้แล้ว <c oughs> อยากให้ลูกค้าซื้อไปใช้เป็นคันจังเลยภาในนี่สวย <c oughs> ีเราขายเครื่องให้ลูกค้านะครับผมลูกค้านั่งรอเลยนี่ครับลูกค้านั่งรอในร่มตัวนี้เป็นเครื่อง EH เ0 0จดร้อยนะครับผมปั๊มลมรถคันนี้เราขับมาจากจังหวัดสระบุรีนะครับรถบานเย็นลูกค้ามาสตาร์ทเครื่องชอบเครื่องตัวนี้นะครับผมก็ทางร้านเราตัดให้ทันทีครับไม่ยากครับผมใช้เวลาตัดออกก็น่าจะอยู่ประมาณไม่เกินสองชั่วโมงนะครับเอาเครื่องออกได้ ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องล้างครับผมลูกค้ารีบอยู่จอดวางไดยหามวงรถเขาได้นะเอาเอา,เอาจังสิโยกเอาฟังทั้งนั้นบอ,อกมาทั้งพี่บอกว่ากาับารถนี่ลับรถน,รถนี่เอารถยับบอกฟอ้า เดินหน้ารถเขาป้องนี่ลราถอยด่ากระพุ่นแล้วแอบเขาว่านี่เอาฟังทั้งสายว่าไหมยืนว่าแอบมองนนหน้ารถได้จ้อยในพวกรีบจะเขาง,ง่ายได้เนี่ยเออโอ้อเดินมากลับรถนี่ถอยด่ากระพุน่นไหมเอาหน้ามาพี่ไหมแอบนี่เดินหน้ไปไหมไอ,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 อ้จ้อยตั้งสั่นบอกว่าเดือดหน,น,น้ามาถอยด่าคนนี้ก่อนนีเ่เร็ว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 ถ่ายหลังหัด

ต,ำแ,ตำแหน่งที่เราจะเจาะเครื่องออกน่าจะอยู่ตรงนี้ครับด้านหน้ารถโอ้ยหักไสไปหักไสไปฟาโอเคครับผมจัอหวะมตดตัวน้กเยอเไเกียร์ไหม สิยกออกมาตเครืงมันคือมัยกมาตเครืงเกี่ยเลยออกเ่ยวได้นนวาเลยล่ะบงย้อยเกียบงเน่ไปข้างน้เดียวดี๋ยวดี๋ยวไเนี่เรามางคนมาได้คาค่าตัวใดค่านี่เรานี่ดเอ้าสีเห็นมันเอียงๆดางดอมจังหน่อยเหรอเนาะ เอาว่าน่บอกนเอียวอว่าไงก็ขันกกันกันไดีวถอดเกี่ยวกถทิมไม่ดวกเล็บไม่ยวนลงนออกนี้แบบนี้แล้วเตะึงกระี้ดวถอดก่โกยวงเงินเออจัดจังว่าจัดนี่เราไม่ยูใต้เอนอเีืงไ่ดีใต้เกียวดีแต่อุ้ทั้ข้างไม่พูดดีว่ข้างเลยมันยูเลยเกี่ยวเลยเออ ยกเปเพาอ่อ,อยเดี๋ยวพาเบอร์เดี๋ยวพาเอร์ลูกค้าอยากได้เบรกที่ฟรีน้ำเจ้กูเรนี้กูะ่ะ กูได้ปะบ้นลี่นี่ครับลูกค้าอยากได้เบรกที่ฟชุดนี้นัเมื่อกี้เดี๋ยวไปคุยราคาอีกก่อนลังเทียให้พนเพิ่มี่เอานตี้น้ำมใเคบอใส่ไปน้ำเบิ้งไปน้ำเอข้นจะขวาเบิ้งเป็นเบิ้งเล็กไงเนมเหลืออีกสักครู่ครับสักครู่สักครู่ น้ำมันพาว,วเวอร์ก็สรุปว่าลูกค้าเอาชุดทิดฟรีด้วยนะครับผมเครื่องกับทิดฟรีเพราะว่าเครื่องตัวนี้มันติดปั๊มลมมาติดเบรกทิปฟรีได้สบายเลยโอ้ชุปฟรีลุนเขาฮิตก,กันพราะไม่ลืมน,นะสบาย,ยรถดำซูเมอรเนี่เยเขามีไปจังสีเลยมันบ่ เห็นบอลรถผมคือกันขันในไม่นี่เห็นมันซือกันเนาะมันเป็นถังหนึ่งมันจะตัวยิ่งเดี๋ยวจังแต่ไล่สายออกไหมมันได้ไล่ไหมแล้วล่ะออกไปหันออกเรายกเลดิได้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวยางรถห้องให้น่ยได้เอาขึ้นไว้เลย ออกแล้ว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 ยกยกเลยยกเลยงัดงัดง,งัดงัดงัดแหลมเสียงมันเย็นว่าข้นว่หนักเอีกงน้อยได้อยูอพ่อพ่อใจติด

thoải mái thoải mái qua lấy được qua lấy được Ờ, vang luôn, vang luôn rồi này. ใช้เวลายกออกสองชั่วโมงนะครับ<ท><ก>ม,ม,มัดไหมมัดไหม,หม<ท><ก>เ,เขาห้มทอดเกียร์ ถอดเกียร์ออกครับลูกค้าไม่เอาเกียร์ลูกค้าเอาเอาแต่เฉพาะเครื่องนะครับ้ะโอ้ตัวนี้เป็นเกียร์ ih เจ็ดร้อยหกเกียร์เดินหน้านะครับเกียร์ทางลูกค้าไม่เอาเกียร์นี่นะครับปั๊มลม ตัวนี้เป็นต่ำลมติดฟ้าหน้าเลยนะครับติดเบรกที่ฟรีได้สบายเลยลูกค้าก็ซื้อแบบครบเซ็ตนะครับซื้อเอาเบรกที่ฟรีไปด้วยลูกค้ามาจากจังหวัดไหนครับผมอ๋ออำเภอเกษตรวิสัยรอเอสเท่านั้โอเค ลูกค้าขึ้นไปสตาร์ทเครื่องแล้วก็พึ่งพอใจเนาะตัดให้เลยมาแล้วครับหลังจากที่รอมาสองสามชั่วโมงโอ้เอาอเป็นยังกขึ้นไปรถน้ำมื้อซื้อรถออมางลงเลยมา,างเลยใส่เขมามะเออมีของแถมเพิ่มนึนครับนี่ของเอรถแ, <laughs> แถมน้ำยาล้างเครื่องน้ำเอาเลย ลูกค้าเฝ้าแล้วครับเมื่อนี้ลูกค้าเฝ้าเพื่อให้ล่างให้ลูกค้าเลยเลย่อนแถมน้ำยาล่างเครื่องให้ลูกค้าไปล่างเองเอาอะไรเขาเอาเอาไรเขาได้หมดเอานาเขาเอาท้ายเขาได้หมดไม่ได้ยากเออเบรกที่ฟี่เอออันอันอันนี้สีทั้งอันนี้สีทั้งนาเขาเออไล่ขวัญจะไหนก็ไล่หนีเลย

ขาโดนไล่ก็บม่ต้องล่างก็ได้เมียล่างเอาก็ได้เมียล่างเราอยู่บ้านเลยก็ขอขอบคุณลูกค้าจากอำเภอเกษตรอิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่อุดหนุนเครื่องยนต์ e-h 700กับชุดเบรกฟิฟฟี่นะครับไปใช้งานอ่ะลงไปอ่ะลงออกมาเลยอ่ะลงออกมาเลยเราแถมน้ำยาล้างเครื่องให้ลูกค้าไปล้างเองด้วยนะครับ เครื่องตัวนี้มีเอกสารใบคุมเครื่องยนต์นะครับเครื่องฮิโน่หกสูบเ h เจ็ดร้อยร้อยหกสิแปดแรงมานะครับ